พี่สู่น้องเลยครับมื้อนี้ จัดแบบคักๆใส่หนังแบบจัดเต็มไปเลยครับ เอาขวัดจักหน่อยครับ เป็นหนังควายนะครับ หนังควายเอาไปจี่ทุบแล้วก็มาต้มเปื่อยๆนะครับมื้อนี้ จัดเต็มไปเลยครับคลิปนี้ เฮ้ยว่ะเบิ่งครับเป็นตาแซ่บบ่ครับ ใส่หนังแบบจัดเต็มนะครับใส่เครื่องตะพริกตะไคร้นะครับ เอาล่ะ
ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เฮาเรียนหนังสือให้สูงสูงสิได้บ่ต้องลำบากคือเพิ่นในตอนนี้ เลยจำคำ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับลุงป้าน้าอาผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับมื้อนี้ก็มาบรรยากาศยามสายๆครับได้เมนูตามคำขอ FC ครับมาอีกหนึ่งเมนูครับ ว่าสิแล้วตั้งแต่มื้อวานแล้วครับ บ่แล้วเนี่ยครับต้มหนัง แกงขี้เหล็กใส่หนังครับมาสู่พี่สู่น้องเลยครับมื้อนี้ จัดแบบคักๆใส่หนังแบบเฮ้ยว่ะเบิ่งครับเป็นตาแซ่บบ่ครับ ใส่หนังแบบจัดเต็มนะครับใส่เครื่องตะพริกตะไคร้นะครับ เอาล่ะหอมบัว ใส่กับข้าวเหนียวครับมื้อนี้มากินอยู่สวนหลังบ้านนะครับ ถ้าว่าพี่น้องครับทุกๆคนนะครับอยาก แกงผักขี้เหล็กใส่หนังก็แล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับ หนังความเปื่อยดีดีครับ ก็ว่าอึดเด้อครับได้มาแค่นี้นะครับ ผักขี้เหล็กอะอึดๆ เลาะเบิ่งครับนำทางซั่นบ่มีนะครับ <coughs> อันอ่อนๆน่ะอันนี้แข็งเนาะ เบิ่งหนังครับ ยำปุดๆๆๆดีดีนะครับ อาจจะมีแบบเสียงรบกวนนะว่า กินใกล้คอกไก่ครับ กินข้าวเช้าๆนำกันเช้าก็บ่ได้ครับสิ 10 โมงแล้วเนาะ ว่า เลิกงานยามเช้าฝนตกโอ้ ตกบ่ทั่วฟ้านะหม้องหนึ่งตกหม้องหนึ่งบ่ตกนะครับ ฝนก็เลย หอมยานางเลยครับอู้ ว่าสิแบบ โอ้ย เผ็ดจักหน่อยนะครับพริกตำแหลกว่านะ หนังเปื่อยๆนะครับ กลายเป็นเอ้าครับ <laughs> ฮ้องดีดีนะครับ ผักเป็ดเลย สำหรับ <coughs> แกงผักขี้เหล็กมื้อนี้ถือว่าแซ่บคักแซ่บแน่อีหลีครับมื้อนี้นี่ มีความขมนะ หนังเปื่อยๆ แล้วไปเผาแล้วก็มาต้มอีก หยอดใส่น้ำยานางครับ ยานางนะครับ สุดยอดเลยครับมื้อนี้ จัดเต็มเลยครับ หนังเฮากับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ ถ้าพ่อพี่น้องทุกๆ คนมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหลงจ๋าไทบ้านนะครับ แล้วก็คลิปนี้คือเก่าครับ ถ้าผมกินผิดพลาดประการใดนะครับ กินบ่สุภาพมูมามจั่งใด เลอะเทอะเปรอะเปื้อน ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้นำด้วยครับ คลิปนี้อาจจะกินเร่งกินฟ้าวไปนะครับ พ่อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ คิดเงินได้เงินครับ คิดทองได้ทอง เฮงๆ รวยๆ ครับ ถูกหวยรางวัลที่ 1 โรคภัยไข้เจ็บกะอย่าได้มาต้อนนะครับ ฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคือเก่าครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทั้งช่องทาง YouTube เพจ แล้วก็ Facebook เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ใน TikTok ครับ ผมสิพยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นในแต่ละคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ